สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกติเนาะก็มีพี่ๆสมาชิกคอมเมนต์เข้ามานะครับก็บอกว่ารอลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับพอดีว่า น้องแอดก็เพิ่งไปทำธุระมานะครับแล้วก็เพิ่ง นะครับกินข้าวเนาะกินข้าวมารับประทานข้าวมานะครับพี่ๆก็ รีบเลยนะครับรีบมาทำแนวทางให้พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันนะครับก็คืนนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับท่านใดที่ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะก็ไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้เอาที่รอบเราโดนใจนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาสรุปก่อนคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาเนาะนะครับ ลาวกาชาดนะครับผมให้หนึ่งกับเจ็ดไปเมื่อคืนนี้ผลที่ออกหก สาม สองกับแปด สามนะครับของเราในรอบลาวกาชาดไม่ใกล้เลยหลุดไปนะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกศูนย์ เจ็ด หกกับศูนย์ สี่ อืมนะครับพี่ๆเสียดายเนาะ ผิดแค่ผิดแค่กลับหัวนะครับพี่ๆเอ้ยไม่ได้กลับหัวเนาะอันนี้มันศูนย์ เจ็ด หกเนาะนี่ศูนย์ หก เก้าผิดตัวเดียวเนาะนะครับมาศูนย์กับหกนะครับ สามตัว ศูนย์ สี่ก็ไม่มีนะครับศูนย์ สี่ก็ไม่มีเจ็ด หกก็ไม่มีใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เจ็ด หก ใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ศูนย์ สี่นะครับมาแค่สองตัวเด่นเนาะนะครับผมสายเจาะต้องขอโทษด้วยนะครับ ดาวโจนส์ปกติให้หนึ่งกับแปดไปนะครับผลที่ออกสี่ แปด เจ็ดกับห้า เจ็ดนะครับพี่พี่ สี่ แปดเอาแปด เจ็ดไม่มีนะครับใครเอาแปดไปวิ่งรูดเข้าไปที่แปด เจ็ดนะครับ ก็มาสายรูดสองดาวเลยนะครับพี่พี่สำหรับเมื่อคืนนี้เนาะสายเจาะต้องขอโทษพี่พี่สมาชิกด้วยนะครับผมเมื่อคืนนี้ไม่มาเนาะสายเจาะ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับก่อนไปรับชมเนาะขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งผ่านเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้าน เสี่ยงโชคเนาะแอดมินของบอรองเองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆลาวกาชาดคืนนี้ ผมก็ยังได้หนึ่งกับเจ็ดอยู่นะครับพี่ๆ ท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับ ได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่ๆ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปดนะครับเม็ดเดียวให้ไปที่หนึ่ง เจ็ด แปดนะครับผม อันนี้ลาวกาชาดนะครับ เจ็ดแปดเนาะเจ็ดสอง แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ผมให้ไปที่เลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะครับสามตัวให้ไปที่ ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม หนึ่งศูนย์เนาะแล้วก็ห้าสี่ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์ปกติผมได้ เจ็ดกับหนึ่งนะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่หนึ่งนะครับรู้สึกสามรอบนี้ก็จะติดหนึ่งทั้งสามรอบเลยเนาะ นะครับขอให้มาก็แล้วกันนะครับพี่ๆ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ หนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับผม สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่เจ็ดหนึ่งเก้านะครับ เจ็ดเก้านะครับผมนี่เลยนะครับผม แนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะค่ำคืนนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามเนาะขอให้มาเด้งๆทั้งสามรอบก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ